คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาพระภิกษุสงฆ์ไปนะคะก็คือ
ครับ
หกสิบ บาทต่อวันต่อรูปนะคะทีนี้ทางเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนั้นก็มองว่าจำนวนที่มีการเยียวยาให้กับพระภิกษุสงฆ์หกสิบ
บาท ครับ
บาทนั้นอาจจะไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละวันด้วยก็เลยมีการเสนอให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อหนึ่งรูปนะคะในการที่จะได้ใช้จ่ายอย่างเพียงพอค่ะ
ครับ
ดร.เพชรวัฒน์ วัฒนพงศ์สิริกุลรองประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมคนที่สามรับยื่นหนังสือจากนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเพื่อขอให้ทางคณะกรรมาธิการเสนอให้รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศจำนวน แสนเจ็ดหมื่น รูปเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พระภิกษุสงฆ์ได้รับความลำบากเพราะว่าประชาชนไม่สามารถจะออกจากบ้านไปใส่บาตรทำบุญที่วัดได้ส่งผลให้พระสงฆ์นั้นขาดปัจจัยและเครื่องอุปโภคบริโภค นายศรีสุวรรณกล่าวว่าจากการที่รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาพระสงฆ์รูปละ หกสิบ บาทต่อวันอาจจะไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละวันจึงเรียกร้องให้ทางคณะกรรมาธิการการศาสนาได้หารือร่วมกันจัดทำข้อเสนอแนะส่งไปยังรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็ได้เสนอให้มีการเยียวยาพระสงฆ์ รูปละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่สูงหากว่ามีการเปรียบเทียบกันกับจำนวนพระภิกษุสงฆ์ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ด้านดร.เพชรวัฒน์กล่าวว่าคณะกรรมาธิการนั้นมีความห่วงใยในประเด็นดังกล่าวแล้วก็จะได้นำข้อเสนอที่ได้รับเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการเพื่อหาข้อสรุปและข้อเสนอแนะและจะส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรารวมทั้งหาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศต่อไปด้วยค่ะ